เครื่องเพชรล้ำค่าของพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ย้ายบ้านไปธนาคารกลางฝรั่งเศสแล้วหรือเปล่า ข่าวนี้อาจจะทำให้คนหลายคนรู้สึกกังวล แต่จริงๆแล้วมีอะไรเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า และทำไมถึงต้องย้ายเครื่องเพชรไปธนาคารกลางฝรั่งเศส มาพูดคุยกันเพิ่มเติมเถอะ สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ได้ย้ายเครื่องเพชรและเครื่องประดับที่มีค่าจำนวนหนึ่งจากหอศิลป์อะพอลโล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ไปเก็บไว้ที่ธนาคารกลางฝรั่งเศส การย้ายของครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นการภายในและมีตำรวจคุ้มกันอย่างเข้มงวด ซึ่งธนาคารกลางฝรั่งเศสตั้งอยู่ห่างจากพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์เพียง ห้าร้อย เมตร เป็นสถานที่เก็บทองคำสำรองของประเทศ ภายในห้องนิรภัยที่อยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินราว ยี่สิบเจ็ด เมตร แต่ทำไมถึงต้องย้ายเครื่องเพชรไปธนาคารกลางฝรั่งเศส คำตอบคือเพราะเกิดเหตุการณ์โจรกรรมที่หอศิลป์อะพอลโลเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาโจรกลุ่ม สี่ คนได้บุกเข้าไปภายในหอศิลป์โจรกรรมทรัพย์สินล้ำค่า แปด ชิ้น คิดเป็นมูลค่าความเสียหายสูงถึง แปดสิบแปด ล้านยูโร ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในการสอบสวน และระบบรักษาความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์มีปัญหาอะไร นางโลรองเดกาส ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ยืนยันว่าระบบเตือนภัย และกล้องวงจรปิด ในทุกจุดของพิพิธภัณฑ์ทำงานตามปกติ ในช่วงเกิดเหตุแต่เธอยอมรับว่ามีกล้องเพียงตัวเดียวที่ติดตั้งหันไปทางทิศตะวันตกไม่สามารถบันทึกสถานการณ์ได้ครอบคลุมถึงระเบียงของหอศิลป์อะพอลโลจุดนี้อาจเป็นจุดอ่อนที่โจรสามารถใช้ประโยชน์ได้ คำถามที่น่าสนใจคือธนาคารกลางฝรั่งเศส จะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเครื่องเพชรเหล่านี้หรือไม่ และพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมอย่างไร ขอให้ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นล่างท้าย